ยูเครนได้ใช้ครูซมิสไซล์โจมตีพื้นที่เป้าหมายทางทหารของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ยึดครองแหลมไครเมีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในช่วงค่ำคืนระหว่างวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้เข้าทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ยึดครองแหลมไครเมียครับ ตามการรายงานก็ได้บอกว่าผลจากการโจมตี ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียรุ่น เอ็ม ไอ แปด ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แบบหนึ่งลำ และเรือของกองทัพรัสเซียได้รับความเสียหายอีกหกลำ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารของรัสเซียเสียชีวิตหนึ่งนาย สิ่งนี้ได้รับการรายงานโดยแหล่งข่าวในรัสเซียครับ แอสตรา ได้รายงานถึงเรื่องนี้ และแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนก็ได้หยิบยกเอาการรายงานของแอสตราในรัสเซียมารายงานนำเสนอครับ ตามลำดับเหตุการณ์ก็คือในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า บริเวณสนามบินในพื้นที่ซิมเพโรโฟแหลมไครเมียนั้น ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่สองจุดด้วยกัน หนึ่งในสองจุดนั้นเป็นจุดที่มีการจอดเฮลิคอปเตอร์ครับ การโจมตีด้วยความแม่นยำและเป็นการโจมตีโดยตรงส่งผลให้ เอ็ม ไอ แปด ของกองทัพรัสเซียถูกทำลายสมบูรณ์แบบ สำหรับเรือของกองทัพรัสเซียหกลำที่มีรายงานว่าได้รับความเสียหายจากการที่ยูเครนเข้าทำการโจมตีนั้น ตอนแรกก็รายงานว่ายูเครนได้ใช้มิสไซล์ที่มีชื่อว่าเนปจูนเข้าทำการโจมตี โดยที่เป้าหมายของการโจมตีนั้นอยู่บริเวณรอบนอกหมู่บ้านวลอชิเน่ การโจมตีด้วยความแม่นยำทำให้เรือของกองทัพรัสเซียได้รับความเสียหายจำนวนหกลำด้วยกัน ไม่มีการรายงานระดับความเสียหายครับว่าได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใด และนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าโดรนของยูเครนยังได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงเรือนทหารของกองทัพรัสเซียเป็นโรงเรือนครับ ไม่ทราบผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการโจมตีดังกล่าว พื้นที่ทางทหารของกองทัพรัสเซียถูกโจมตีด้วยครูซมิสไซล์ที่มีชื่อว่า flamingo ตามการรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่ายูเครนได้ใช้เนปจูน แต่ล่าสุดแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ายูเครนได้ใช้ flamingo ในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายทางทหารของกองทัพรัสเซียในอาร์มิยังส์แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพ การพุ่งทะยานออกจากฐานของ มิสไซล์รุ่นหนึ่งครับ ไม่มีการระบุว่าเป็นรุ่นไหน แต่ดูจากลักษณะของการพุ่งทะยานแล้วมันก็คล้ายๆกับ มิสไซล์ที่มีชื่อว่า flamingo ครับ บริเวณฐานปล่อยมิสไซล์นั้นดูเหมือนว่าฝุ่นควันจะคละคลุ้งไปทั่วบริเวณครับ หลังจากนั้นมันก็พุ่งทะยานขึ้นไป และปิดท้ายด้วยการพ่นควันสีเข้มออกมาก่อนที่มันจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ก็คงจะเป็นจังหวะส่งในช่วงแรกของการปล่อยมิสไซล์ครับ สำหรับมิสไซล์ที่มีชื่อว่า flamingo นั้นตามการรายงานได้ระบุว่ามันสามารถพุ่งทะยานไปได้ไกลถึง ประมาณ สามพัน กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวในแหลมไครเมีย ไครเมียนวิน ได้รายงานว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานออกจากฐานปล่อยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานจำนวน แปด ลูกด้วยกันเพื่อทำการสกัดกั้นวัตถุทางอากาศ คาดว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียคงจะมีการยิงสกัดกั้นโดรนหรือไม่ก็วัตถุทางอากาศอื่นๆ ก็มีความเป็นไปได้ครับที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนจะพุ่งทะยานเข้าไปที่นั่น เพราะว่าในช่วงนี้ดูเหมือนว่ายูเครนกำลังมองหาพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารในแหลมไครเมียและทำการโจมตีอย่างต่อเนื่อง หน่วยจู่โจมของยูเครนพรีมารีได้เปิดเผยคลิปภาพการปฏิบัติการใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียในแหลมไครเมียเพิ่มเติมครับ ตามการรายงานด้วยคลิปภาพนี้ ได้มีการบอกว่า โดรนคามิกาเซ่ของหน่วยจู่โจมยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายดังนี้ครับ หนึ่ง อุตอส ที ซึ่งเป็นเรดาร์ สอง อาร์ ที เจ็ดสิบ เป็น Radio Telescope สาม โกลนาส โกลนาสนี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับโดมครับ สี่ เอ็ม อาร์ หนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เป็นเรดาร์มิส เอ็ม หนึ่ง และ ห้า เรดาร์ เก้าหก แอล หก เอ พี เป็นเรดาร์ของระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย Triumph
Уже вечер,
แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานด้วยว่า
а пожар не потушен.
ในเช้าวันนี้เกิดเหตุไฟลุกไหม้โกดังแห่งหนึ่ง
И самое страшное, что происходит,
ในภูมิภาคมอสโกประเทศรัสเซีย
садится ядовитый туман.
โกดังแห่งนี้ตั้งอยู่ใน
Вон он.
บาลาชิสกา
Вот он садится.
ไฟได้ลุกไหม้จนถึงตอนเย็นครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า
И люди сейчас будут дышать до десятого этажа вот этим порошком.
ยังคงมีกลุ่ม ควันพวยพุ่ง ออกมาจากโกดังดังกล่าว ชาวบ้านในท้องถิ่นที่อยู่ในเหตุการณ์และได้เห็นเหตุการณ์ได้บอกว่า มันมีควันพิษพุ่งออกมาจากภายในโกดังแห่งนี้ ไม่มีการรายงานแน่ชัดว่าโกดังแห่งนี้นั้นมีการเอาไว้เก็บอะไรบ้าง ชาวบ้านจึงออกมาบอกว่ามีควันพิษลอยออกมาจาก พื้นที่ที่เกิดไฟลุกไหม้ ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ก็ลอยกระจายไปในพื้นที่โดยรอบครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ